สวัสดีครับพบกับช่องแมงทับภู ชาแนล ครับ morning ตอนเช้านะครับ ที่โคกหนองนานะฮะ เอฟ ซี นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะฮะ ก็มากับตูมตามเนาะมาคันเดียวกันนะครับ มี เอฟ ซี หรือเปล่านะฮะที่มาไหว้โอ้ไม่ใช่นะปู่เสียนะ
โอเค
เสร็จแล้ว
ก็จุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี
ดอกบัวก็ในที่เนาะก็แต่งคัก
อ่ะปู่ตีฆ้องหน่อย
ที่ของบ่
อ่ะเมนตีฆ้องรับโชค
สามตัวออกตัวใด
สี่ศูนย์ห้า
อาจะเอาจะเอาองค์นี้บ่ขึ้นมานี่บ่ขึ้นมา
แม่นค่ะ
แม่นครับปู่
เอาไว้ก็ไว้วางนี่เนาะหรือจะเอาไว้วางใดเอา
ต้องพักปูนให้สามวันก่อนปู่ ปู่พักปูนสามวัน
น่าจะ
เอาพระพรหมมาพร้อมเลยพระพรหมก็สิได้เอามา
บ่ครับ
เออพระพรหมองค์ใหญ่นึงเด้อเอาไว้อยู่เฮือนลุงเสือ
อันนี้เดี๋ยวจะปูกระเบื้องนะปู่รอแห้งก่อน
ปูกระเบื้อง
จ้ะ
จังจะเอาพญาขึ้นมาบ่จำลอง
อืม
อันใดครับ
เดี๋ยวพญาจำลองขึ้นมานี่แม่นบ่
ครับ ปูกระเบื้องแล้วศาลามาตั้ง
ได้ ได้ศาลพระพรหมพร้อมมันคักแล้วเนาะใส่หันพระพรหม
อืม อืม
พญานาคใส่องค์นี้
อืม
ต่อมาแล้วรถมาเคลียร์หลุมเบิดเลยตัวนี้
อืม ครับ
ก็เลยมีแต่สิวางแผนใหม่บัดนี้
ครับ
โอ้ยต่อเดี๋ยวไวๆมันใช่เนาะ
<laughs>
อืม
เอามันได้งานไปเรื่อยแล้วเฮ็ดไปเรื่อย
อืม
แม่นค่ะ
ได้งานไปเรื่อยเอาไปเฮาหาไปดิเขาผ่าออกเลยบัดนี้
ใช่
เป็นจั่งใดปู่
ต่อปูนออกแล้ว
ปิดสังเกตเลยเนาะ
จังได้ก็อย่าฟ้าวตัดออกจากเร็วเด้อเอาไว้
อืม เอาไว้ซะก่อน
ผู้ ผู้ใดเอาเข้าไปก็ได้
<laughs>
ตัดออกจากช่วงในแต่พอแล้วสั่นนั้น
ครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
เอามันติดกันไปบัดนี้เผลอๆไว้ก็บ่เอาโครงเหล็กออกอะต่อมุงเลย
<laughs>
มุงโค้งเลยบ่ให้ฝนห้ำเลยว่าว่าว่ามันไปมันไปสิแม่ไปในใดละมุสัญญาฟ้าพื้นนี่ก็ตัดออกคือว่าเนาะ
แรก
อืม
ตัดช่วงใต้เบิด
นี้
บ่ต้องเอาเอาไว้ช่วงนึงให้มันตั้งปลายสมอง งามมันมันสิดี ขึ้นไปทำความสะอาดมันง่ายแล้วทำความสะอาดแล้วก็จังได้เอาออก ตัวพื้นก็ได้ว่าเล็ก มันอาศัยอยู่ในหันเลยได้หันเอาแป้งไปปาดไปหยังโอ้ยทางนั่งเฮ็ด เหมาะไปหยังสร้าง
อ่ะปู
สร้างต่ำบ่มาต่อ
ตีฆ้องเด้ปูลืมก่อน
มาต่อตลอดสร้างต่ำบ่
อ่ะเดี๋ยวปูจะตีฆ้องนะคะรับโชคเช้านี้
หรือมีแต่สร้างยูทูบนำกัน สร้างต่ำบ่ได้มาบ่ครับ
ยังยังไม่เห็นมากค่ะ อ่าเฮงๆนะคะ
ปู่ก็ตีของรับโชคครับ
ก็สาธุนะคะ
นั่นนะฮะเอฟซี ตอนเช้านะฮะ
กำลังกดแชร์ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้องช่องเรียนแฟมิลี่นะคะขอบพระคุณค่ะ
อ่านะครับ ปู่ก็สวยมากนะ เอฟ ซี
ขายเป็นคิวหรือนั่นเลย
นะครับก็จะ มาดูรูปปั้นนะ เอฟ ซี อ่า จำลองนะครับผม ผมก็เพิ่งมาถ่ายนะ เอฟ ซี สวยมากเลยนะครับผม อืม นี่นะครับ สวยมากนะฮะ ซ้อนแล้วแบบ ถอนแสงแดดนี่ครับแบบว่าเหมือนท่านเปล่งประกายเลยนะ เอฟ ซี นะฮะ สวยนะครับ อืม
โอ้เป็นแบบนั้น
นี่นะครับ
พอว่างเลยนะผมสงสัยเดี๋ยวผมเอาทางเขามา
ก็ ปู่ผ่องมาก็ไม่รีรอนะจริงเอารถมาจอดตรงนี้นะ
นี่นะครับ ก็นั่งโหลดคลิปเนาะ ใช่ไหมตุ๊กตาม โจ
กินแบตมากเลยเครื่องนี้
ได้ยินเสียงดนตรีแล้วนะฮะ ก็ปู่ผ่องก็ อ่า จุดธูปเทียนนะฮะ เมื่อกี้ไหว้องค์ปู่นะครับ สุวรรณนาคานะ นะครับ เอฟ ซี ก็เป็นเช้านี้เนาะนะครับก็เพิ่งมาถึงนะครับที่ อ่า โคกหนองนานะครับ มากับตูมตามนะครับ อ่า วันที่สองแล้วนะฮะ ใช่ไหมตูมตาม วันที่สองแล้ว เป็นไงบ้าง นอนคืนที่สอง ฝันอะไรไหม
ไม่ฝัน
ไม่ได้ฝันนะฮะ อืม คิดอะไรมาก
ฮะ
คิดอะไรอยู่
ไม่มีอะไร
อืม
เราไปขอพรองค์ปู่นะ
ขอพรว่า
องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะ
อ่าฮะ
ขอทุกพระองค์นะทุก
อ่า
ขอ วัดไหนวัดไหนมีองค์ปู่พญานาคก็ขอพรจากเพิ่น
อ่าฮะ
เนี่ย ที่แมงทับพลูขอพรกับองค์ปู่ยศสุวรรณนาคาเนี่ยองค์ปู่ปาริจิต เพิ่นอย่างเงี้ย ขอขอแล้วก็
ขอ
ไปวัดต่างๆที่มีองค์ปู่พญานาคก็ขอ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 พรขอพร
เราขอพรเนี่ย
ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง
อ่าฮะ
ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ชีวิตมีความสุขมากกว่านี้
อืม อ่าฮะ อือฮึ ก็ขอ <chuckles> จะหลับไหมเนี่ย
ต้องทำตัวเองต้องทำตัวเองให้มีความสุขเดะ
อ่าฮะ
เพราะว่า ความสุขเนี่ยเกิดจากตัวเองไม่ได้เกิดจากคนอื่น
อ่าฮะ อ๋อ
บะ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่า อยู่กับคนที่ไม่มีความสุขเลย
อืม
อยู่กับคนนั้นไม่มีความสุขเลย จนลืมไปว่า
อันนี้หมายถึงใคร
อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟัง
ยกตัวอย่างอ๋อ
คือ นู่นนี่นั่นไม่มีความสุข พ่อกับแม่ชอบด่า
อืม
ตากับยายชอบบ่น
อืม
อยู่ด้วยแล้วอึดอัดจังเลย
อืม
จริงๆแล้วเราเราต้องโทษตัวเอง เราโทษตัวเองอย่าไปโทษคนอื่นอย่าไปโทษใคร
โอเคครับผม
โทษตัวเอง
โอเคนะครับ ขอบคุณมากตูมตามนะครับผม
แม่น
โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
นี่ทำคลิปนี่
กดซับสไครบ์นะครับ
กราบขอพรเนี่ย ทำคลิปกราบขอพรองค์ปู่จุดเก้าดอกไหว้
อืม แมงทับพลูชาแนล ครับ ขอบคุณมากครับผม